สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิวเมาส์นะครับ ชื่อรุ่นว่า Pulsar นะครับ เนี่ย ได้รับมาจากร้าน MyMod นะครับ ร้าน MyMod ก็จะมีพวกเอ่อ gaming gear ที่แบบ ตามหาค่อนข้างยากนะครับ หลายแบรนด์ นี่ก็ อุดหนุนมาเป็นอันอันที่สองเลยครับ ชื่อว่า Pulsar นะครับ ตัวนี้ เจ้า Pulsar นะครับ เป็นแบรนด์ แบรนด์พอ Pulsar Gaming Gear นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นโมเดล X-Lite นะครับ เป็นรุ่น Wireless นะครับ น้ำหนัก ห้าสิบแปด กรัมครับ อันนี้ก็เพิ่งได้ใช้วันที่สองนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ <coughs> เจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับเขาเคลมว่า เป็นเมาส์ wireless นะครับ สองจุดสี่ เฮิรตซ์นะครับ no lag no delay นะครับ ที่ไปเช็คมานะครับ แล้วก็ อายุการใช้งานชาร์จหนึ่งทีนะครับ เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ ถือว่านานพอสมควรเลยนะครับ เหลือๆเลยนะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ สวิตช์เป็นสวิตช์ตัวที่ยอดฮิตตอนนี้เลยนะครับ ใน พวกพวก Proplayer ใช้กันนะครับ ใครนะครับ จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ นะครับ มีเมาส์หลายยี่ห้อที่ พวกชอบโมเมาส์นะครับ ซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนเป็น แปดจุดศูนย์ เจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้ ติดมากับเมาส์เลยนะครับ แล้วก็ เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์เป็น สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับ ดี พี ไอ สูงสุด สองหมื่น นะครับ ไอ พี เอส สี่ร้อย นะครับ Acceleration ห้าสิบ จี นะครับ แล้วก็ Polling Rate หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่า มี driver นะครับ เจ้าทีม driver สามารถปรับ Polling Rate ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็น้ำหนัก ห้าสิบแปด กรัมครับ โอเคก็อันนี้พี่ unbox เรียบร้อยแล้ว เราจะให้ดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ <coughs> เปิดกล่องมาก็อย่างแรกเจอเมาส์ก่อน นี่เอาเอาเมาส์ไปแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูเมาส์ดูกล่องก่อน เปิดมาข้างในก็จะเจอพวก แนะนำนะครับว่าซอฟต์แวร์อะไรยังไงนะครับ โหลดที่ไหนจะมีเขียนไว้ชัดเจนนะครับคำอธิบายภาษาเกาหลี ญี่ปุ่นนะครับ อังกฤษมีหมด แล้วก็จะมีเจ้ากล่องอันนี้หนึ่งอัน เจ้ากล่องนี้จริงๆเปิดมาจะเป็นสายสาย ยู เอส บี นะครับ ขออภัยฟรี ถอดถอดเสียบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะถอดมาให้ดูกันนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ตัวนี้ข้อดีคือเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ ก็จะสายก็จะหน้าตาประมาณแบบนี้ นะ อันนี้คือสาย ยู เอส บี เสียบเข้าคอมนะครับ อันนี้ก็เราสามารถเสียบเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ เสียบชาร์จ ตรงเข้าเมาส์ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเสียบอันนี้ก็จะเป็น หน้าตาของตัวเมาส์นะครับ นี่ครับ ใต้เมาส์นะครับ เมาส์นี่ใต้เมาส์นี่ออกแบบมาค่อนข้าง แปลกเลยครับผมไม่เคยเจอเมาส์ทรงนี้นะครับช่วยในการลดน้ำหนักนะผม เขาเลยทำให้เป็นรูแบบนี้ครับ ก็เปิดสวิตช์ใต้เมาส์ตรงนี้ โอเคไฟก็จะขึ้นมานี่คือทำงาน ก็เจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็น อ่า ergonomic ergonomic right hand นะครับผม แล้วก็เป็น ยู เอส บี สี่ connection นะครับ น้ำหนักถือว่าค่อนข้างเบานะครับจับ จับค่อนข้าง ทรงแบบจับพอดีมือครับจริงๆผมเป็นคนจับเมาส์ค่อนข้างเล็กนะครับตัวนี้ถือว่าจับแบบ คือค่อนข้างพอดีเลยเดียว แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้สำหรับตัวผมนะครับคลิกนะครับเรื่องคลิก คลิกจะค่อนข้างติดติดนิ้ว เวลาเรากดปุ๊บมันเด้งทันทีครับ นี่เสียง ก็ scroll เมาส์ก็ feel แน่น โอเคเลยสำหรับตัวนี้ นี่คือกดกด scroll เมาส์นะครับเสียงเสียงคลิก แล้วคลาย แปดจุดศูนย์ คลิกตัวนี้ติดมือแล้วโอเคครับก็อันนี้จะเป็นเจ้าตัว driver นะครับที่พูดถึงนะครับก็นี่จะเป็นไอคอนหน้าเดสก์ท็อปนะครับที่โหลดมาจากเว็บของ Pulsar นะครับ ก็ ดี พี ไอ นะครับสามารถ setting ได้สี่ สี่ state นะครับเราเลือกได้ว่าให้มีเท่าไหร่นะครับนี้พี่ไม่ได้ปรับเป็น default ที่มากับเมาส์เลยนะครับ สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย ที่เซตมานะครับแล้วเราก็จะมีสีให้เลือกว่าจะเอาสีอะไรได้นะ เฟี้ยวอยู่นะครับเราชอบสีเป็น แอล อี ดี อะไรนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น key setting ครับก็เหมือนเมาส์ทั่วๆไปนะครับสามารถตั้งโปรไฟล์ได้สี่โปรไฟล์ อ่าอันนี้ setting มี ดี พี ไอ effect นะครับ สำหรับใครอยากปรับลูกเล่นอะไรพวกนี้นะครับนี่ ยู เอส บี polling rate นะครับมีปรับได้สี่ระดับ แอล โอ ดี นะครับถ้าส่งสัญญาณนะครับตั้งไว้น้อยสุดนะครับอันนี้ อันนี้จะเป็นพวก Ripple Control นะครับ Angle Snapping ครับสามารถเลือกได้แต่ว่า ไม่เอานะครับ ชอบความแบบว่าคลาสสิกนะครับ Mouse Sensitivity Scrolling Speed และ Click Speed มีปรับหมดนะครับผม อันนี้เป็นมาโครครับ สามารถ record หรือ set macro ได้อะไรอย่างนี้ สามารถลองดูได้ แล้วก็จะเป็น onboard memory นะครับ สมมติอ่าพี่โหลดโหลด driver มา set ดี พี ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราปิด driver ไปอ่ามันก็ยังค่าเป็น ดี พี ไอ เดิมนะครับ สี่ร้อย ที่พี่เซตเอาไว้นะครับ เป็น onboard memory นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปยิง อ่าให้ดูนะครับสำหรับมาตัวนี้สักรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอ้โห ไม่ได้ยิง โดนยิงหลังอีกแล้ว ก็สำหรับสำหรับเมาส์นะครับ จับถือว่าค่อนข้างอยู่มือเลยครับ แล้วก็ถ้าใครที่ชื่นชอบพวกเมาส์แบบว่าทรงมือเดียวก็ กำลังตามหาเมาส์ wireless อยู่ก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับชอบมีคนมาถามว่า แนะนำเมาส์ wireless มือเดียวหน่อยก็ นี่ครับทรง ergonomic ตัวนี้เลยแนะนำ สำหรับคนชอบเมาส์แบบว่าไซส์ค่อนข้างเล็กก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้ในระดับไซส์กลางเมาส์ตัวนี้ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรา น่าจะประมาณนี้ สำหรับเมาส์ตัวนี้ก็ยังไงก็ใครสนใจก็ลองดูได้นะตัวนี้ Pulsar Xlite Wireless นะครับ โอเคครับก็ยังไงก็ถ้าผิดพลาดอะไรนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับข้อมูลเมาส์เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็ฝากกด LIKE นะครับ กดแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ